เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะลูกผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ได้แสงคืออะไรเออคือจะคืออะไรลูกผลผลิตรู้ไหมลูกน้ําตาลอะไรลูกน้ําตาลกรูโคดเนะลูกเนาะหนูเขียนไปเลยนะน้ําตาลกรูโคด ลูกลำตาลกลูโคสซึ่งจะเปลี่ยนเป็นอะไรลูกแป้งลูกนํำตาลกลูโคสจะเปลี่ยนเป็นแป้งทันทีเลยนะจะเปลี่ยนเป็นแป้งทันทีเลยเพื่อไม่ให้ปริมาณน,น้ำตาลในเซลลเนี่ยเป็นไงเกินไปมากเกินไปนะลูกนะ นอกจากนี้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงยังปลดปล่อยไอน้ำและแก๊สออกซิเจนสู่สิ่งแวดล้อมด้วยอย่างที่พี่แนทอธิบายไปใช่ไหมลูกมีน้ำกับแก๊สออกซิเจนไว้ให้คนใช่ไหมลูกแล้วก็สัตว์ในการไหลลูกหายใจสามารถเขียนพลังงานเคมี Me, ซึ่งเป็นพลังงานที่ได้จากการสังเคราะห์แสงเนี่ยมีอะไรบ้างลูกนะมีอะไรบ้างนะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะพี่ขอเขียนเป็นอะไรลูกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ CO2 นะลูกนะบวกกับอะไรลูกบวกกับน้ำก็คืออะไรลูก H2O นะลูกนะ H2O อันนี้ทำเกินมาไม่เป็นไรนะก็จะได้เป็นอะไรลูกก็จะได้เป็นอะไรโอ้นะได้เป็นเอ่อ น้ำตาลกูโคสก็คือ C6H12O6 นะลูกเนาะบวกกับแก๊สออกซิเจนแล้วก็มีไออะไรด้วยไอยน้ำเกิดขึ้นด้วยนะคะลูกนะไอน้ำเกิดขึ้นด้วยโดยมีแสงกับคอรฟิลลเนี่ยเป็นตัวเร่งนะลูกทำให้เกิดนะ,ะเดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้ให้ก่อนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะแก๊สคาร์บอนได ออกรายน้ำนะลูกนะแล้วก็น้ำตาลกูโค้ดแก๊สออกซิเจนอย่างเงี้ยนะแล้วก็อะไรลูกน้ำนะคะ ทีนี้นะพี่จะดุลสมการให้สองฝั่งเป็นไงกันลูกเท่ากันเขาว่าดุลสมการพี่ก็คือเติมเลขข้างหน้าลนกเติมเลขข้างหน้านะหนูอาเดี๋ยวได้ไปเรียนในเรื่องของเคมีนะลูกนะตอนนี้ยังไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรลูกนะตรงนี้ง้หกนะลูกนะจะได้เลขหกเดีาเดวอันนี้เขียนชัดๆหน่อย ได้เลขหนะลูกนะ6เพราะว่าตรงนี้เป็นเลขหนะตรงนี้เนี่ยนะเป็นเลขหนะตรงนี้ก็เลยต้องเป็นเลข6ด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรลูกนะ12ตรงนี้เติมเลข12ลูกนะอันนี้คือให้หนูดูคร่าวๆก่อนนะยังไม่ได้จริงจังอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ลงลึกในส่วนของเคมีนะลูกนะเออเดี๋ยวเราไปเรียนเคมีก่อนเราจะรู้เลยสมการตรงนี้ดุลอย่างไรนะลูกนะ ทำไมต้องให้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็น12เพราะตรงนี้มี12และนะตรงนี้มี12และตรงนี้12คูณ2ก็ต้องเป็น24แสดงว่าไฮโดรเจนข้างหลังต้องมีเท่าไหร่ลูก24เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเติมเลขอะไรลูกเลข6เพราะ6คูณ2จะได้เป็น12แล้วมาบวกกับ12ตรงนี้ก็จะได้เป็น24 นะออกซิเจนข้างหน้ามี12และข้างหลังต้องมี12ด้วยซึ่งตรงนี้มี6และตรงนี้มี2และตรงนี้มี6และทำไงดีลูกเออก็ต้องเติม6ตรงนี้ใช่ไหมลูกนะ6ตรงนี้เข้าไป6เข้าไปนะตรงนี้ก็ออกซิเจนเป็นเท่าไหร่ลูก6คูณ2เป็น12อันนี้6คูณ2เป็น12นะเออ แล้วตรงนี้6คูณ2ก็เป็น12เห็นไหมนะ12บวก12ฝั่งนี้มีออกซิเจน24ฝั่งนี้ก็ต้องมี24อันนี้มี12อันนี้6คูณ2ก็12ครบพอดีนะตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะลูกนะไม่ต้องใส่อะไรนี่เราก็จะจบกันเนาะในเรื่องของสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงเขาเรียกว่าสมการอะไรลูกเคอะไรเคมี K Me, นั่นเองนะ ต่อมานอกจากนี้น้ำตาลที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงยังเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์สารอินทรีย์อื่น,นๆเช่นอะไรลูกนะคาร์บอนไดออกไซด์นะตรงนี้เขียนนะคาร์บอนไดออกไซด์มีอะไรอีกลูกโปรอะไรโปรตีน มีลีกลูกไขมันอืมเห็นไหมนะซึ่งพืชจะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตเช่นอะไรการเจริญเติบโตลูกการสืบพันธ์การสืบพันธ์การเจริญเติบโตลูก,กอา้กาว หรือจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นสารจำพวกอื่นๆเช่นอะไรลูกสารจำพวกอื่นๆเออพวกเซลลูโลสเนาะเซลลูโลสเซลลูโลสอยู่ที่ไหนลูกเรียนมาแล้วเซลลูโลสอยู่ที่ผนังเซลล์นะ นะที่เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นะเป็นเอนไซม์ในการเร่งปฏิกิริยาเคมีนะโอเคได้ไหมคะลูกได้นะต่อมาความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมลูกนะหนึ่งเป็นแหล่งอาหารและแหล่งพลังงานที่สำคัญไหมลูกนะพืชเนี่ยเป็นแหล่งอาหารและเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญไหมกับสิ่งแวดล้อมเป็นใช่ไหมลูกนะ เออเนื่องจากอะไรลูกเนื่องจากอะไรเนื่องจากพืชสร้างอาหารเนะลูกเนาะที่สามารถเปลี่ยนเป็นสารอินทรีย์อื่นๆได้ลูก เช่นอะไรลูกเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรโตีนลูกไขมันนะเออเนี่ยนะจึงถือว่าเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของสิ่งมีชีวิตเลยเพราะว่าสารพวกนี้ให้พลังงานแก่ร่างกายใช่ไหม ถึงถือว่าสารอาหารที่พืชสร้างขึ้นเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยลูก เป็นแหล่งผลิตแก๊สออกซิเจนไหมลูกเป็นนะเพราะว่าพืชอะไรลูกสังเคราะห์แสงแล้วผลผลิตเขาก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเองลูกโดยแก๊สออกซิเจนเป็นแก๊สที่ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องนำไปใช้ในกระบวนการหายใจใช่ไหมลูกต่อมาข้อ3าลูกช่วยลดปริมาณ คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศไม่ลูกช่วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อ3ช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศช่วยยังไงลูกปกติแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีเยอะไหมลูกนอากาศก็มีเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้ก็มลพิษเยอะใช่ไหมลูกนะก็มีการเผาอ้อยมีการเผาสังข้าวแล้วก็มีรถ Lifting, มากขึ้นก็ทำให้ต้องใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นก็มีการเผาผ่านเผาไหม้เยอะขึ้นนะลูกนะก็ช่วยในการลดป,ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือต้องทำยังไงลูกเขาก็เอาไปสังเคราะห์แสงใช่ไหมลูกเดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อนโดยปกติยไม่ต้องโดยปกติหรอกเขียนว่าอย่นี้ดีกว่า ในบรรยากาศนะลูกเนาะในบรรยากาศมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ0.03 เปอร์เซ็นต์นะัลนูกนะสมัยก่อนนี่นะในบรรยากาศเนี่ยมีแต่ในปัจจุบันที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้ปกติดีกว่าเนาะเมื่อก่อนเมื่อก่อน ในบรรยากาศมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ0.03%แต่ในปัจจุบันแต่ในปัจจุบันมีการเผาไหม้มันมีการเผาไหม้เผาไหม้เชื้อเพลิงนะลูกนะเขาเรียกว่าเชื้อเพลิง เพ,เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากประชากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูกยานพาหนะก็มีมากขึ้นมีมากยานพาหนะ ก็มีมากขึ้นอุตสาหกรรมต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นอุตสาหกรรมต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นการอะไรนะ การเผาไหมเนื่องจากการเกษตรก็มากขึ้นการเผาสังดีกว่านะรูจักสังไหมก็คือ,อ,อฟางอะคล้ายๆฟางนะคะลูกนะแต่ยังไม่ได้ออกจากต้นข้าวนะฟางคือเอามาไว้เป็นกองแล้วใช่ไหมหลูกแต่เนี่ยเป็นการเผาสังเช่นนะมีการเผาสังเผาอ้อย ขอเอาเผาเผาอ้อยนะก่อนที่เกเก็บเกี่ยวก็จะมีการเผาอ้อยเนี่ยกันมากขึ้นกันมากขึ้นนะเออเนี่ยทำให้เกิดภาวะเลือนกระจกไอ้แก๊สเข้าบอนไดออกไซด์เนี่นะ นะทำให้เกิดทำให้เกิดภาวะอะไรลูกเรือนกระจกเขาว่าเรือนกระจกคือ,เ,อ,อเมื่อ,อ,อความร้อน,นลูกมาจากดวงอาทิตย์แล้วมันไม่สามารถที่จะระเหยขึ้นไปได้เนี่ยนะดังนั้น จึงควรช่วยกันปลูกพืชปลูกพืชและลดและไม่ดีกว่าและไม่ตัดไม้ทำลายป่านะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรายัง ไม่ช่วยกันปลูกพืชและยังตัดไม้ทําลายป่าอยู่เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกแล้วใครหล่ะจะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ ide, เพราะนอกจากพืชไม่มีใครที่จะอยากใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะลูกนะกนะอืเพื่อลดนะก็เขียนแบบเพื่อลดปริมาณ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะออกไซด์ในชั้นบรรยากาศให้น้อยลงเห็นไหมไม่นอกจากพืชแล้วไม่มีใครที่จะอยากจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เลยมีแต่อยากจะใช้แต่ออกซิเจนใช่ไหมลูกนะพืชก็ใช้ออกซิเจนในการหายใจสัตว์ก็ใช้คนก็ใช้แต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีพืชเท่านั้นที่จะใช้เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกพืชเยอะ นะเราต้องปลูกพืชเยอะๆนั่นเองเนาะพอจะมองภาพรวมๆคร่าวๆได้ไหมลูกนะคะก่อนจะไปเรื่องต่อไปพี่ขอแถมนะลูกนะแต่พี่ไม่ได้ทําสไลด์ให้แต่พี่ขอแถมว่าพี่ถามพี่เอาสักกี่ข้อดีเอาสักสี่ข้อละกันนะพี่ถามแล้วพี่แถมให้ให้จดในนี้แหละนะลูกนะอันนี้แถมให้ที่แรกว่าจะไม่มาใส่แต่เออมาใส่หน่อยก็ได้แถมแถม นะข้อ 1. ถามว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นในเวลาใดขึ้นเวลาใดข้อหนึ่งเ,เมื่อพืชต้องการแสง ต้องการแสงข้อ2เฉพาะตอนกลางวันข้อ3เฉพาะตอนกลางคืนข้อ4เวลาที่มีแสงจดไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาถามคำตอบทีหลังข้อ2 สามารถพบปากใบได้บริเวณสา,าาสามารถพบปากใบสามารถพบปากใบจำนวนมากที่บริเวณใดของพืชของพืชอันนี้พี่แถมให้นะ เมื่อกี้จดทันเปล่าถ้าจดไม่ทันก็อยู่ไปก่อนนะลูกนะ 1. ท้องใบ 2. หลังใบ 3. เส้นใบ 4. ขอบใบต่อมาข้อ3า เซลคุมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของสารในข้อใดเซลลคุมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของสารในข้อใดหนึ่งอาหารและน้ำ สอ,อาหารและแก๊สอาหารและแก๊สสแก๊สและไอยน้ำสีน้ำตาลกูโคตและแป้ง ข้อ4กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมี4ข้อนะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานตามข้อใด ข้อ 1>, 1เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานเคมีกลเป็นเคมีเป็นพลังงานเคมีข้อ 2>, 2เปลี่ยนจากพลังงานเคมีเป็นกลข้อ3 เปลี่ยนจากพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมีข้อ4เปลี่ยนจากพลังงานแสงเป็นพลังงานกล คิดว่าน้องๆน,น่าจะพอมีคำตอบอยู่ในใจโอเคไหมลูกคิดว่าน้องๆน,น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจโอเคมาดูข้อหนึ่งกันดีกว่าลูกข้อหนึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นเวลาใดการสังเคราะห์ด้วยแสงจะต้องมีอะไรลูกมีแสง นะลูกนะจะต้องมีแสงตอนไหนที่มีแสงบ้างเมื่อพืชต้องการแสงใช่ไหมไม่ใช่นะที่มีแสงปุ๊บพืชจะสังเคราะห์โดยอัตโนมัติอันนี้ก็ผิดเฉพาะตอนกลางวันพี่ถามว่าตอนกลางคืนพืชสังเคราะห์แสงได้ไหมได้ถ้าหนูเปิดไฟพืชจะสังเคาะแสงได้ไหมได้จำไว้เลยแสงมีได้ทั้ง เป็นหลอดไฟก็สามารถเป็นแสงที่จะให้พืชสังเคราะห์ได้พอมีแสงปุ๊บพืชจะสังเคราะห์ได้เลยแต่พลังงานหลักพลังงานแสงหลักๆที่พืชใช้ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์เพราะนั้นเกิดเฉพาะตอนกลางวันไหมไม่กลางคืนก็อาจจะเกิดได้ถ้าหนูเปิดไฟไว้เฉพาะตอนกลางคืนไม่ใช่ตอน,นคืนยิ่งจะไม่มีแสงเลยเวลาที่มีแสงใช่ไหมลูกใช่เวลาที่มีแสง,แสงพืชจะสังเคราะห์ได้ท,ทันทีสังเคราะห์อาหารได้ทันที ต่อมาข้อ2ลูกสามารถพบปากใบจำนวนมากบริเวณใดของพืชปากใบจำนวนมากลูกขอบใบใช่ไหมอันนี้เป็นใบอันนี้ขอบใบคือตรงเนี้ยขอบใบขอบใบไม่ใช่ลูกเส้นใบใช่ไหมเส้นใบตรงเนี้ย ใช่ไหมไม่ใช่ลูกหลังใบหลังใบคือข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าหลังใบส่วนข้างล่างเขาเรียกว่าท้องใบแสดงว่าจะพบที่ตรงไหนมากที่สุดท้องใบลูกนะได้นะต่อไปข้อสาม เซลคุมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของสารในข้อใดเซลลคุมอยู่ที่ไหนลูกเซลล์ Sell คุมอยู่ที่ปากใบอ่ะคนละสีก่อนเซลคุมอยู่ที่ปากใบเซลล์ Sell คุมนาหน้าที่เป็นทางผ่านของสารในข้อใดหนูคิดว่าเท่าไหน เซลล์คุมมาทําหน้าที่แรกเปลี่ยนอะไรแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าออกซิเจนออกนอกจากแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วเป็นอะไรลูก Coke ไอ<ห>น้ําใช่ไหมเออไอน้ำสามารถออกได้เข้าได้เพราะนั้นอาหารและน้ําอาหารนี่ไม่เล็ดรอดออกมานะลูกนะอาหารนี้ไม่ใช่เลยนะลูกนะอาหารนี้ไม่เล็ดรอดออกมาตรงนี้ไม่ใช่ลูกน้ําใช่อาหารไม่เล็ดรอดออกมาลูกแก๊สและไอน้ําใช่ น้ำตาลกูโค้ดไม่เล็ดรอดออกมาทางปากใบลูกนะไม่เล็ดรอดกมาแต่มันจะไปสะสมอยู่ที่พวกออลำต้นใบหัวอะไรก็แล้วแต่นะผลอย่างเงี้ยได้นะล,ลูกนะก็ตอบข้อ3ต่อมาข้อ4ีลูกข้อสกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาแล้ว กระบวนการสังเาะห์ด้วยแสงเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานตามข้อใดเปลี่ยนแปลงพลังงานตามข้อใดคำว่าหนูดูคีย์เวิร์ดคำว่าการสังเคาะห์ด้วยแสงก็ต้องเป็นพลังงานแสงเปลูกพลังงานกลคืออะไรพลังงานกลก็คือเหมือนแบบหนูต้องใช้แบบมีการหมุนอย่างเงี้ยเออนะมีการหมุนอย่างเงี้ยถึงจะเป็นพลังงานกล อย่างเช่นพัดลมหมุนอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะแบบนี้พลังงานกลมันไม่ไม่ไม่ใช่นะลูกเป็นเป็นการหมุกนการอะไรเงี้ยไม่ใช่พลังงานแสงเป็นพลังงานเคมีใช่ลูกนะเพราะว่าอะไรพลังงานเคมีก็คือที่ให้ก็คืออะไรลูกนะพลังงานเคมีก็คือเอ่อพลังงานเคมีเนี่ยคือต้องเปลี่ยนจากสารหนึ่งเป็นสารหนึ่งไปเลยอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ก,ก <Keys. S 1> ็เป็นออกซิเจนอย่างเงี้ยลูก นะข้อ3ก็เลยถูกต้องแต่ทำไมข้อ4ผิดนะลูกข้อ4ผิดเพราะว่าพลังงานแสงเป็นพลังงานกลพลังงานกลไม่ใช่ไงนะพอจะพอจะเข้าวๆได้นะลูกเนาะเรื่องกระบวนการการสั่งขอแสงของพืชก็หวังว่าน้องๆน่าจะพอจดจำได้มากไม่มากก็หน่อยนะลูกเนาะก็ไปทบทวนเอานะมันจะเป็นความรู้ที่จะไปต่อยอดของ มอปลายถ้าหนูได้มอต้นเนี่ยมอปลายการสองข้อสหนูก็สบายจะไปได้เรียนอีกทีน่าจะประมาณมอหนะ้าเนาะอื